นักเรียนที่ตอนนี้กลายไปเป็นนักเลง
อยู่วิศวะจุฬามีโรงกลึงมีเวิร์กช็อปทำอาวุธได้ไหมทำได้ แต่จะทำไปทำไมล่ะ
อ๋อ
ผมมองว่าเด็กกลุ่มนี้อาจจะขาดนะ ผมสันนิษฐาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ผมอาจจะใช้คำว่าต้นทุนชีวิต
ดูเหมือนมันเรื่องของทะเลาะตบตีหรือว่าใช้ความรุนแรงมันจะเพิ่มมากขึ้น จริง ๆ แล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
เรื่องมากขึ้นหรือน้อยลงเนี่ยผมคิดว่าถ้าอยากจะได้คำตอบชัดๆก็ต้องนั่งนับกัน
ต้องทำสถิติเลยใช่ไหมคะ
ครับแต่แต่ไม่ว่าถ้าอย่างถ้ามากขึ้นโอเคเราต้องสนใจ
ค่ะ
ใช่ไหมครับทีนี้ถ้าไม่มากขึ้นเราจะไม่สนใจเหรอ
อืม
คือยังไงก็สนใจอยู่ดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็มันก็ขึ้นกับการนำเสนอด้วย
อืม
ว่าว่ามันถูกยกมานำเสนอแค่ไหน
ค่ะ
อย่างบางเรื่องอาจจะมีใครตายนะฮะแต่เผอิญ ลอมชอมยอมความงุบงิบมุบมิบอะไรกันก็อาจจะไม่เป็นข่าวก็ได้
อืมค่ะ
นะครับหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังตูมตามอะไรกันจนมันกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วเขาก็ขี้เกียจออกข่าวแล้ว
อืม
มันก็เลยดูเหมือนไม่มีอะไรในความเป็นจริงคือเราก็ต้องพิจารณาประเด็นเรื่องการนำเสนอด้วยแต่ผมคิดว่าไม่ว่ามันจะรุนแรงมากขึ้นหรือไม่รุนแรงหรือรุนแรงน้อยลง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มันก็ยังเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความใส่ใจแล้วก็ต้องคิดหาทางแก้กัน
อยู่ในช่วงวัยรุ่นด้วยหรือเปล่าคะ มันก็เลยมีฮอร์โมนพลุ่งพล่าน แล้วก็มันก็ เอ๊ะ ใช้กำลังใช้ความรุนแรงเข้าถึงได้ง่ายกว่าวัยอื่น
อืม ผมคิดว่าทุกวัยก็มีปัญหาความรุนแรงหมด
ๆค่ะ
นะครับแก่ๆแล้วก็เป็นตะแก่ดีเดือดได้นะฮะแต่ในวัยรุ่นก็มักจะเยอะ
ก็มีเหมือนกัน <chuckles>
นะครับแล้วก็มันเหมือนกับว่าเป็นการต้องการนำเสนอเพื่ออาจจะเรียกร้องการแก้ไขอยู่
อ๋อ อืม
นะครับอย่างถ้าสมมุติว่าอันนี้คือเราพูดถึงเด็กช่างกล
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเด็กกลุ่มนี้ไม่ได้เรียนต่อ
ค่ะ
นะฮะจบชั้นภาคบังคับประเทศไทยเช่นชั้นประถม
อืม
นะฮะก็กลายเป็นแบบเด็กแว้นเด็กสกอยอะไรที่ไม่ได้อยู่ในระบบ
ค่ะ
อันนั้นก็มีความรุนแรงอยู่บ้าง
ค่ะ
นะครับหรือเป็นชาวบงชาวบ้านก็มีความรุนแรงนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะโยงถึงการเมืองหรือเปล่าก็แล้วแต่มันก็โผล่มาเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
คงไม่ได้จำกัดที่อายุแต่ว่า
อืม
ถ้าในวัยรุ่นโอกาสความรุนแรงจะสูงไหมก็ค่อนข้างสูงนะครับ
อืม
เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้คุณจุ๋มพูดถึงเรื่องฮอร์โมน
ค่ะ
จริงๆมันก็ไม่เชิงฮอร์โมนอย่างเดียวมันเป็นเรื่องการเรียนรู้ชีวิตอะไรต่างๆด้วย
อ๋อ
การลองถูกลองผิดความกล้า
ค่ะ
ความอยากรู้อยากเห็นก็นำไปสู่เรื่องต่างๆนะ
การทะเลาะตบตีนี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องอยากรู้อยากลองเหมือนกันเหรอคะคุณหมอ
อ่าก็ส่วนหนึ่งฮะ
เออ เขาอยากรู้ผลลัพธ์เหรอคะคุณหมอ
แล้วบางที ซึ่งซึ่งบางทีมันก็เป็นบทเรียนราคาแพงแล้วก็อาจจะแพงเกินไป
อืม
นะฮะถ้าพิการก็ยาวไปทั้งชีวิตนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
หรือตายไปเลย
โอ้โฮ
นี่ก็อดได้เรียนรู้อะไรเพิ่มแล้ว
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันกับตัวแทนเยาวชนอย่างน้องสราวุธกันค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ถามนิดนึงตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนล่ะคะ อาจจะไม่ต้องบอกสถาบันก็ได้ค่ะ
เรียนอยู่ปีสามครับ
อืม
ปีสามใช่ไหมคะ ก็อยู่เรียนสายอาชีพช่างกลนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับผมมหาลัย อ๋อไม่ไม่ได้เรียนครับ
แล้วเคยสัมผัสกับเด็กเทคนิคหรือช่างกลไหมคะ
อ๋อเคยครับก็แบบอยู่บนรถเมล์อย่างเงี้ยครับ
อ่า
อืม
กำลังไปเรียนก็ ชักยืนกันอยู่ พอมีคู่อริจะขึ้นมาก็ชักมงชักมีดอะไรมาอย่างนี้ครับ
โอ้ค่ะแล้วจากที่เห็นประสบการณ์ตรงที่เคยผ่านมาเห็นแล้วก็ที่สำคัญได้เห็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการนำเสนอว่าเอ้ยยกพวกตีกันอีกแล้วมีคนโดนลูกหลงอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยน้องสราวุธคิดเห็นยังไงคะรู้สึกว่ามันเป็นมากเกินความเป็นจริงหรือว่ามันสะท้อนมุมมองความเป็นจริงของสังคมคะ
ก็ที่จริงต้องบอกว่ามันมันเกิดขึ้นทุกปีครับ แล้วก็ทุกครั้งที่แบบเปิดเรียนอะไรเงี้ยเพื่อแบบ
ค่ะ
มันโชว์ศักยภาพอะไรประมาณเนี้ยครับ ผมคิดว่านะ
อืม ค่ะ
อืม
ก็เป็นโชว์พลังของแต่ละฝ่ายว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับ บอกว่าสถาบันเราใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมคิดว่านะถ้าเราไม่ไม่ตีมันมันก็อาจจะตีเราประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ
อืม
ต้องแย่งตีก่อนช่วงชิงก่อน
ใช่ ใช่ใช่ต้องช่วงชิงจังหวะก่อนครับ
โอ้โหดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะแล้วเคยกลัวที่จะถูกลูกหลงบ้างหรือเปล่าเอ่ย
ก็มีกลัวหน่อยๆครับ แต่ก็ ก็ก็ไม่อะไรครับ
ค่ะใช้
ก็ไม่อะไรมาก ก็มีกลัวหน่อยๆ
ใช้ ใช้วิธีการหลบยังไงคะเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ก็พยายามตั้งสติไว้ครับ แล้วก็ยืนห่างๆไว้นิดนึง
ถ้าเกิดว่าจะแก้ปัญหามีคนเสนอนะคะว่าจากนักเรียนกลายเป็นนักเลงเนี่ยต้องไปแก้ให้เป็นบทลงโทษหนักๆเด็กจะได้ไม่กล้าน้องคิดว่าช่วยไหมคะ
ผมว่าบางทีก็ไม่ช่วยหรอกครับ
ทำไมล่ะคะ
ผมว่าส่งลงไปก็เท่านั้นแหละครับ ก็เหมือนกับว่าแบบ
อืม
เหมือนกับพาไปลงโทษอะไรมากกว่าขึ้นมาก็เหมือนเดิมอีกครับ สู้แบบเราทำไปแบบปลูกฝังจิตสำนึกอะไรอย่างนี้ดีกว่าครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นความคิดนะครับ เรื่องเนี้ย
ในจุดเรื่องบทลงโทษหนักเนี่ยผมคิดว่าไม่ต้องหนักเกินปกติหรอกครับ
อันนี้ช่วยไหมคะ
แค่แค่เท่าที่มีอยู่เนี่ยบังคับใช้ให้มันชัดเจนก็พอแล้ว
<laughs> อ๋อค่ะ
นะครับและอาจจะต้องพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเยาวชนอีกสักนิดหนึ่งว่ากระบวนการต่างๆจะทำให้มันชัดเจนได้อย่างไร
ค่ะ อืม
นะคือก็ยังเชื่อว่าพฤติกรรมที่ไม่ดีก็ควรจะมีการเรียนรู้จากการลงโทษอยู่
ค่ะ
แต่ว่าการลงโทษอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องพิเศษ
ค่ะ
นะครับก็เหมือนผู้ที่กระทำผิด
อืม
ถ้ากระทำผิดก็ต้องรับโทษไม่ไม่งั้นบ้านเมืองเราก็อยู่ไม่ได้
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าไอ้แค่ตรงนี้แหละบางทีมันก็ยังไม่ได้เลย
อืม
นะครับในหลายๆกรณีไม่ใช่ต้องปัญหาวัยรุ่นอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับคนผิดก็ไม่ได้รับการลงโทษ
ค่ะ
ส่วนเรื่องปลูกฝังจิตสำนึกเนี่ยนะฮะมันก็ปลูกกันยากนะฮะเมล็ดก็ไม่รู้จะไปเอาที่ไหน
อ๋อ
นะฮะแล้วก็บอกว่าอ่ามันเริ่มตั้งแต่เด็กๆอันนี้ก็จริง
ค่ะ
นะครับคือมันไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆเราอย่าไปมองคนอย่าไปเห็นวัดเป็นที่ฟอกคนว่าเอาคนไม่ดียัดเข้าไปให้พระฟอกอะไรเงี้ย
อืม อืม เออเห็นมีคนเสนอบอกว่าแก้ปัญหาเด็กนักเรียนตีกันก็คือให้ไปนั่งวิปัสสนาเข้าวัดซะคุณหมอว่ามันช่วยไหมคะ
นะ อืม ผมคิดว่า
ดูเหมือนเด็กจิตใจจะสงบลง
ผมผมไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขปัญหาโดยว่าฉันจะจับเธอไปทำอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
นะครับเพราะนี่ก็เราก็ใช้ความรุนแรงกับเขา นะฮะบังคับนะฮะสิทธิเสรีภาพขาดไปจับไปทำนั่นจับไปทำนี่โดยที่เรายังไม่ได้ทันคุยเลยว่าอะไรคืออะไร
อ๋อ ค่ะ <chuckles> ต้องรู้ต้นเหตุที่เขาตีกันก่อนเหรอคะ
นะครับ เออเช่นอย่างสมมุติว่าเด็กอาชีวะเด็กเรียนสายอาชีพนะครับทั้งประเทศไทยมีกี่คน
ค่ะ ค่ะ โอ้เยอะนะคะคุณหมอ
อ่าแล้วกลุ่มไหนที่เราจะมองเป็นกลุ่มเสี่ยง อ่าแล้วในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเราเข้าเข้าถึงหัวอกหัวใจเขาหรือยังว่าเขาต้องการอะไร
อืม ค่ะ
นะครับอย่างเมื่อกี้พูดถึงเรื่องความภาคภูมิใจในสถาบัน
ค่ะ
ถามว่าเด็ก ตั้งหน้าตั้งตาจะเอนทรานซ์เข้าจุฬาจะเข้าธรรมศาสตร์เนี่ยก็ความภูมิใจในสถาบันหรือเปล่า
ค่ะ ก็ใช่ค่ะ
อ่ามันก็เหมือนกันฮะเพราะความภูมิใจว่าความอยากภูมิใจในตัวเองเนี่ยเป็นพื้นฐานจิตมนุษย์
อืม
ทุกคนต้องการ
ค่ะ
นะครับแต่จะภูมิใจเนี่ยจะไปในทิศทางไหน
อืม
ทิศทางที่ภูมิใจเรื่องความรุนแรงภูมิใจเรื่องอำนาจ
<chuckles> โชว์ศักยภาพโชว์แสง <chuckles>
อ่าหรือ หรือไปภูมิใจเรื่องความเป็นคนเก่งคนฉลาดนะครับเหมือนเรียนคณะนี้แล้วมันได้ยกระดับอะไรขึ้นมาอย่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแต่เผอิญว่าเราไม่มีตรงนั้นให้เด็กกลุ่มนี้
ค่ะ
มันก็เลยต้องไปภูมิใจในเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นปัญหาให้ชาวบ้าน
ค่ะ
นะครับแต่จริงๆแล้วจริงๆแล้วเขาอยากภูมิใจเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดแต่เราจะพัฒนายังไงให้การเรียนในสายอาชีพเนี่ยมันน่าภูมิใจ
อืม เออค่ะ
ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นอีกชนชั้นหนึ่งเป็นแค่ช่างนะฮะหรือว่าเราวัดกันด้วยระดับเงินเดือนที่เขาได้หรือเรามองว่าเด็กกลุ่มนี้โดยมากเป็นเด็กเรียนไม่เก่ง
ค่ะ ค่ะ
เรียนสายสามัญไม่ได้เลยต้องหลุดไปสายอาชีพ
อืมจริง
ทั้งทั้งที่
ๆอาจจะไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับบางทีคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้มีตังค์จะส่งระยะยาว
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะให้จบเร็วๆมาได้รีบทำงานหรือเด็กคนนั้นเขารู้ตัวแต่แรกในชีวิตว่าเขาต้องการอะไรเขาชอบอะไรเขาก็เรียนทางด้านนั้นไปเลย
อะฮะ ค่ะ ค่ะ
ที่ดังๆในต่างประเทศนะฮะอย่างเรื่องช่างนะฮะที่เยอรมันก็มีก็เป็นสายอาชีพ
ค่ะ อืม
ก็ไม่ได้ก้าวร้าวอะไรนะฮะหรือหลายๆอย่างที่คนไทยเราบางทีไฮโซไปเรียนด้วยซ้ำ
ค่ะ <chuckles>
กาดองเบอร์อะไรนั้นจริงๆสายอาชีพนะฮะ
คหกรรมเลย <chuckles>
อ่าแต่ว่าทำยังไงให้มันเกิดความภูมิใจในสถาบันนั้นโดยที่ไม่ได้ออกไปในทางลบ
ค่ะ
ภูมิใจเรื่องความสามารถภูมิใจเรื่องชื่อเสียงอะไรต่างๆอย่างนี้
อืม ค่ะ
นะครับอย่างเช่นมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอาเอ่อเด็กสายอาชีพเด็กช่างกลมาซ่อมรถให้
ค่ะ
ช่วงสงกรานต์อะไรตอนนั้น
อืมล้างแอร์ซ่อม
นะ ซึ่งผมว่าน่ารักมาก
นู่นซ่อมนี่ค่ะ
นะครับแล้วเราก็จะเหมือนกับเขาก็ได้ทำในสิ่งที่เขาเห็นว่ามีคุณค่า
ค่ะ
แล้วในทิศทางที่สร้างสรรค์
เออ
เราอาจจะต้องลงไปแล้วก็ทำความเข้าใจกับปัญหานั้นจริงๆก่อน
ค่ะ
เพราะปัญหาหนึ่งที่ผมเจอมากในปัจจุบันก็คือว่าบางทีเรายังไม่ทันเข้าใจเลยเลย
อืม
แต่เราก็เสนอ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 
ค่ะ
มันเป็นรูปแบบวิธีคิดแบบผู้เชี่ยวชาญนะฮะ คือฉันรู้แล้วก็ฉันก็พูดไปเรื่อยบางทียังไม่ทันได้ข้อมูลเลย
<chuckles> อืม
นะฮะอย่างผมก็ไม่ได้สอนอยู่ช่างกลนะฮะอย่างถ้าคุยกันเรื่องว่าทำยังไงให้นักศึกษาแพทย์หายเครียดนี้ผมผมมั่นใจอ่าแต่ว่าถ้ามาคุยแก้ปัญหาความรุนแรงในเด็กช่างกลผมคิดว่าเราคงต้องมาคุยกับอาจารย์เข้าใจเขาก่อนว่าคนคนนั้นเขารู้สถานการณ์จริง
ถนัดเลย <laughs> ต้องประชุม อ๋อ ต้องคุย อือฮึ ค่ะ
นะฮะเรามักจะเป็นคนแค่วิพากษ์วิจารณ์จากหน้าจอสี่เหลี่ยม
ค่ะ
อ่านซะแล้วก็เกิดอารมณ์เกิดอารมณ์แล้วก็ตัดสิน
แต่ทคุณหมอคะ แต่จุ๋มไปคุยกับ เขาไม่เปิดเผยตัวเขาเคยเป็นเด็กช่างกล
ครับ
เขาบอกว่าจริง
อืม
ๆ เนี่ยอาวุธที่เขาใช้เนี่ยเขาก็ผลิตในโรงเรียนนี่แหละ
ว่าไงครับ อืม
ปืนปากกา
อ๋อ
อันนู่นอันนี้แล้ว
มันก็เลย
มันก็คือหยิบใช้ได้อะแล้วก็ที่สำคัญก็คือทุกอย่างพก
นะฮะ นี่ มียี่ห้อหน่อยส่งขายได้
เขาบอกว่าแต่ว่ามันความแม่นยำเนี่ยมันจะน้อยอาวุธที่ตัวเองผลิตเองมันก็เลยกลายเป็นลูกหลงไปได้โดยไม่รู้ตัวแต่ว่าอันนั้นยัง
อืม ครับ อืม ก็ควรส่งเสริมให้ผลิตได้แม่นยำ
ไม่ค่ะก็คือจริงๆแล้วหลักสูตรหรือว่าวิธีการเรียนการสอนก็ต้องรัดกุมขึ้นด้วยหรือเปล่าคะคุณหมอ
ครับ เอ่อเรื่องเรื่องความรู้จะเอาไปทำอะไรเนี่ยอันนี้นะครับคือมันแล้วมันได้ทั้งนั้นอย่างถามว่าเรียนหมอ
ค่ะ ขึ้นอยู่กับตัวคน
เรียนหมอเอาไปฆ่าคนก็ได้นะครับเออก็มีความรู้เหมือนกันทำยังไงให้ตายรู้นะฮะแต่ประเด็นทิศทางของความรู้มันจะไปในทิศทางไหน
ตัวเอง อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับเรียนวิศวะถามว่าทำได้ไหมอยู่วิศวะจุฬามีโรงกลึงมีเวิร์กช็อปทำอาวุธได้ไหมทำได้แต่จะทำไปทำไมล่ะ
อ๋ อ
นะครับอันหนึ่งที่ผมคิดว่าเราผมมองว่าเด็กกลุ่มนี้อาจจะขาดนะผมสันนิษฐาน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับผมอาจจะใช้คำว่าต้นทุนชีวิต
อืมต้นทุนชีวิตที่ว่าคืออะไรคะคุณหมอ
นะครับ หมายถึงว่าเรารู้สึกกับตัวเองเป็นยังไงฮะ
อ๋อ
เช่นถ้าเราต้นทุนเรามาแพงเราไม่ลงตัวเราไม่ลงไปทำเรื่องอะไรไม่ดี
ค่ะ
นะครับอย่างสมมุติ
หมายถึงพ่อแม่ครอบครัวมีหน้ามีตาในสังคมมันก็ไม่กล้าทำ
ครับ ลึกๆหรืออาจจะมีการประชดอยู่บ้างก็ไม่แน่แต่หมายถึงว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราดี
อ๋อ ค่ะ
เราจะไม่ได้อยากทำอะไรให้มันเสีย เราอยากจะภูมิใจในตัวเราต่อไป
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าคนที่เขาเป็นนักมวยจริงๆเนี่ย
ค่ะ
เขาจะไม่ไปชกอะไรนอกสังเวียนเลย
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็ต้องคีปตัวเอง
ค่ะเพื่อชกบนสังเวียนเพื่อรางวัล
นะครับ อ่าหรือหรือคนที่เด็กที่เรียนหนังสือดีๆนะครับมีความภาคภูมิใจในตัวเองเขาก็ไม่ไปหาเรื่องเพราะอนาคตเขากำลังจะดีแล้วอะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ไม่อยากเสีย
ค่ะ
นะแต่ทีนี้ถ้าไม่มีต้นทุน
ค่ะ
คืออะไรก็ได้ละชีวิตฉันนะครับไม่มีความสุขก็เสพยาเลย
อืม ค่ะ
ไม่พอใจใครก็ล่อมันเลยอะไรเงี้ยคือมันไม่มีต้นทุน
ค่ะ อืม
นะครับมันไม่มีความภาคภูมิใจ
ค่ะ
นะฮะหรืออาจจะมีอยู่นิดนึงแต่โดนคนในสังคมถูกมองอะไรในทางลบซึ่งผมว่ามันแย่ลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แสดงว่านักเรียนกลายเป็นนักเลงหรือตีกันบ่อยๆมันกำลังบอกสังคมว่าสังคมเราก็นิยมความรุนแรงเหมือนกันทำให้เด็ก
ครับ ผมคิดว่า
ลอกเลียนแบบได้
ผมคิดว่าจริงๆแล้วเราอาจจะไม่รู้ตัวนะฮะ
ค่ะ
คืออาจจะมีคนเคยวิเคราะห์ว่าความรุนแรงมันลึกๆมันอยู่ในสัญชาตญาณ
ค่ะ
มันอาจจะอยากจะหลุดอยากมาแสดงออก
อืม
แต่สัญชาตญาณตรงนั้นหมายถึงว่าในแง่ว่าเราวิวัฒนาการมาจากสัตว์
ค่ะ
นะฮะทีนี้เรามีผู้ที่ปัญญานะมีสมองส่วนหน้าที่จะคุมตรงนี้เนี่ย
<chuckles> ค่ะ
การจะไปคุมมันได้เนี่ยมันต้องอาศัยการรู้เนื้อรู้ตัว
อืม
นะฮะฉะนั้นถามว่าไปฝึกสติจะช่วยไหมไปวิปัสสนาช่วยไหมผมว่าอาจจะช่วย
ค่ะ
แต่ในจุดเริ่มต้นเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่เริ่มจากการถูกบังคับเด็กเข้าไป
เขาต้องยินยอมพร้อมใจไป
ถ้าเขาเห็นว่าเขาอยากจะคุมชีวิตเขาได้มากกว่านี้ไหมเพราะเด็กหลายๆคนเนี่ยนะครับบางทีมันชั่ววูบ
อ๋อ ค่ะ
นะครับหรืออาจจะเป็นเด็กในกลุ่มที่ทางจิตวิทยาเรามองว่าแบบความยับยั้งชั่งใจต่ำนะครับ
ค่ะ ไอ คิว ต่ำหรือเปล่าคะคุณหมอ
ไอคิว มีทั้งต่ำและไม่ต่ำนะครับบางทีมีเด็กบางกลุ่ม
อ๋อ
ไอ คิว ค่อนข้างดี
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะเซ็งกับการเรียนในระบบ
อ๋อ
ก็เลยเหมือนไม่ตั้งใจเรียนเหมือนเละๆเทะๆแล้วอยากรู้อยากลอง
ค่ะ อืม
นะฮะผลการเรียนในห้องอาจจะไม่ค่อยดีมาก
ค่ะ
นะครับก็เลยหลุดไปสู่สายอาชีพ
ค่ะ
ฉะนั้นจริงๆแล้วต้องเห็นใจครูทางสายอาชีพเขา
ค่ะ
นะครับเคยมีคนมาปรึกษาผมเหมือนกันว่าเออมัน
ที่เป็นอาจารย์ สอน ใช่ไหมคะ?
อ่าว่ามันเป็นยังไงอะไรผมก็คุยคุยเข้าไปเขาบอกโอ้คุณหมอไม่เข้าใจหรอกเด็กดีๆมาเรียนหมอกันหมด
ค่ะ
เด็กที่คนไม่เอาเด็กที่เรียนไม่เก่งเด็กที่มีปมด้อยทางบ้านมีปัญหาฐานะก็ไม่ดีไปอยู่ทางสายอาชีพซะเยอะ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงฮะว่าผมผมไม่มั่นใจผมก็ไม่อยากจะแนะนำว่าแนวทางมันน่าจะไปในมันน่าจะมีรายละเอียดอะไรใช้คำว่ารายละเอียดแล้วกันเพราะผมคิดว่าเรายังไม่ทันเข้าใจเขาเลยการไปตัดสินเขาก่อนเนี่ยมันมันคงไม่ดีสำหรับเขา
ค่ะ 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 ดูเหมือนการที่ปัญหาเด็กนักเรียนตีกันมันมีหลายองค์ประกอบ ทั้งตัวเด็กเองที่อาจจะมีต้นทุนชีวิตที่น้อยที่ต่ำ
มากเลยครับ ครับ
และที่สำคัญพ่อแม่ครอบครัวอาจจะไม่อบอุ่นเท่าที่ควร
ผมว่าอันนี้เป็นไปได้สูงแล้วก็อาจจะเรื่องเศรษฐฐานะเพราะถ้าเอาเรื่องว่าทางบ้านไม่อบอุ่นเนี่ยเด็กในสายสามัญก็คงมี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยคือมีปัญหาอะไรยังไงก็อย่างน้อยก็ยังอยู่โรงเรียนมัธยม
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะอยู่ม.เอกชนเรียนหรือว่าอาจจะไปต่างประเทศเลยถ้ารวยมากอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ก็ยังประคับประคองชีวิตไปได้
คือ ครับเขาคงไม่ได้ปล่อยให้ลูกไปเรียนพาณิชย์หรือช่างกลเพราะว่าในสังคมเราเราก็มองเป็นอีกระดับหนึ่งไป
<chuckles> อืม ค่ะ
นะซึ่งไอ้ตรงนี้ฮะที่มันทำให้ปัญหานี้มันถูกสะสม
อืม
มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง
ค่ะ ถ้าเราจะแก้จริง
นะฮะ
ๆ เราต้องจับทั้งตัวอาจารย์
เรื่องใหญ่มากฮะ
ทั้งตัวเด็กมานั่งพูดคุยกันเป็นรายบุคคลเลยใช่ไหมคะคุณหมอ?
ครับ ผมคิดว่าคำว่าพูดคุยเนี่ยก็คือพูดคุยเพื่อเข้าใจ
ค่ะ
นะครับเราเราไม่ได้มาตั้งตัวว่าฉันรู้ดีฉันถูกเธอผิดและฉันต้องไปสั่งสอนเธอ
อืม ค่ะ
อบรมอบรมซึ่งของพวกนี้ไม่เข้าหัว
ค่ะ
เพราะเขาไม่รู้สึกว่าเราเข้าใจเขาเลย
อา
เราเราก็เป็นนักวิชาการนะครับใช้ชีวิตเศรษฐฐานะอีกระดับเรียนหนังสืออีกระดับชีวิตเรามีคนให้ความสนอกสนใจ
ค่ะ ค่ะ
นะเราไม่มี ทางที่จะไปเข้าใจเขาเลยถ้าเราไม่เปิดใจถ้าเราไม่รับฟังเขาเลย
ค่ะ ค่ะ อืม